สถานที่ใดที่เห็นว่าน่ากลัวมากเอาเข้ากรงนั้นเข้ากรงนั้นจิตก็ตั้งท่าตั้งท่าสติก็ดีสตินี้เป็นพื้นฐานสำคัญมากนะไปที่ไหนสติลืมเผลอไม่ได้เนี่ยเข้าไปอยู่สถานที่นั้นก็สั่งสมกำลังขึ้นมาเรื่อยเรื่อยด้วยการหาอุบายวิธีพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความแก่กล้าสามารถในธรรมทั้งหลายนั่นเองอย่างนั้นมันก็กล้าหาญขึ้นไปพิจารณาทางด้านปัญญาเอาอะไรแยกธาตุไปหมดไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าเสือไม่ว่าเนื้อไม่ว่าคู่ว่าคนหญิงชายแยกออกเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟแล้วกลัวอะไรเนี่ยก็ผ่านไปผ่านไปจนกระทั่งถึงรูปธรรมนี้หมดจิตผ่านไปได้หมดรูปธรรมหายเงียบกลายเป็นจิตที่ว่างเปล่าไปหมดแยกออกมาตรงไหนว่าสัตว์ว่าเสือก็คือสังขารเราไปปรุงเองนั่นมันแยกออกมาว่าเสือภาพเสือปั๊บเกิดขึ้นดับพร้อมดับพร้อมก็รู้ว่าสังขารไปเป็นภาพหลอกตัวเองเนี่ยรู้ทันรู้ทันจิตสว่างกระจ่างแจ้งกลายเป็นอากาศธาตุไปหมดจิตว่างไปหมดเลยนี่วิธีฝึกหัดตนเองเอาชีวิตเข้าแลกแต่ชีวิตเข้าแลกต้องยึดธรรมเป็นหลักเป็นหลักเอาธรรมเป็นประกัน